ไป สิขึ้นไปหยังหั่นน่ะ เอาแม่ เอาแม่
โอ้ มันบ่มีตาเด้เนาะ
ไป โอ้ย งัวเย็นซะนี่นะ แม่นไปหุ่นยังบ่ไปอะนะ อย่าไปไล่ข้างหลังมันไปว่า แล่นลัดหน้าหั่นบัดนี้นะ เออ เอ้า
โอ้